กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกคนนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆยูทูบเบอร์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ ทุกท่านที่กำลัง ชมช่องหนุ่มหน้ามนคนบางพานอยู่ในขณะนี้นะครับกราบสวัสดีงามๆเลยครับ พบกันอีกแล้วเมนู <laughs> วันนี้ก็ เป็นผัดนะครับ ออกจะ มาทางผัดทางนิดทางนี้มันมีของที่จะต้องใช้อยู่นะครับ ก็เลยมาผลิตเมนูอีก อันนี้เป็นข้าวโพดอ่อนนะครับข้าวโพดอ่อนใช้ 3-4 ฝักนะครับ เพราะว่าผัดถ้วยเดียวนะครับ แต่ก็เยอะอยู่มันมีของอีกหลายอย่างนะครับ ข้าวโพดอ่อนมา ปอกเปลือกลอกเก็บ ใยของเขาออกซะก่อนนะครับใยของเขาก็ดึงออกให้หมดนะครับ แล้วก็มาหั่นท่อนผ่าซีก ใหญ่ก็ผ่าหลายชิ้นหน่อยเล็กก็ผ่า2ชิ้นก็แล้วแต่นะครับ ดูพอประมาณเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปผัดเขาจะหดอีกนะครับหรือไปผ่ามันเยอะเกินไป หรือใครจะหั่นแฉลบก็ได้นะครับ ก็ ไม่ว่ากันได้ทั้งหมด รสชาติเดียวกันนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน แต่รูปร่างนะ <laughs> เปลี่ยนแต่รูปร่างแค่นั้นเองนะครับ จบแล้วเหมือนกันหมด เห็ดหอมนะครับ เห็ดหอมสดนะครับ ใช้เห็ดหอมสด จริงเห็ดหอมแห้งก็มีขี้เกียจ ไว้ทำอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวไว้สอนตอน หมักเห็ดหอมนะครับ ตอน ทอดเห็ดหอมปรุงรสนะครับ เดี๋ยวคอยชมนะครับ ผมก็ทำสอนไปเรื่อยแหละ พริกชี้ฟ้านะครับชี้ฟ้าเขียว ไม่มีแดงก็เอาเขียวนะครับ เอารสชาติพริก แครอทนะครับ หั่นบางๆหน่อยนึงอย่าให้หนามากนะครับ เดี๋ยวผัดมันสุกยากช้า หั่นบางๆ ไม่หนามาก ไม่ต้องเต๋านะครับ หรือจะเป็นซอยก็ได้นะครับ จะเป็นสับก็ได้เหมือนกันนะครับ เร็วดี ได้พร้อมกันทั้งหมด แต่นั่นแหละ ต้องก็ประมาณข้าวโพดอีกแหละ ข้าวโพดก็หนาอยู่ จะขูดฝอยๆแบบมะละกอก็สวยดีมั้งครับ กระเทียมสัก2 กลีบนะครับผัดถ้วยเดียวกระเทียม จีนนะครับกระเทียมไทยผมขี้เกียจแกะ ซื้อมาแล้วมันรีบหมดไม่รู้ทำไม ผมก็เลยใช้กระเทียมจีนเป็นหลักแต่จริงๆกระเทียมไทยเขาหอมกว่านะครับผมนั่นแหละไม่มีเวลานะครับมานั่ง พอเราซื้อมาหลายวันหลายวันมันก็หดรีบ ไม่รู้เป็นอะไร ก็ดูไปตามคลิปนะแนวของก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนซอสผัดก็มีซีอิ๊วขาวซอสหอยนะครับมีเนื้อมีแครอท ต้นหอมขึ้นช่ายนะครับแล้วก็ ซอสผัดก็จะมีเนี่ยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำนะครับ ผงชูรสผงปรุงรสแล้วก็ผงปรุงรส อีกนะครับน้ำซุปสำเร็จรูปนะครับที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ ปรุงชิมไม่ดีครับใส่พอประมาณครับช้อนโต๊ะหนึ่งก็พอแล้วน้ำตาลทรายก็สักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับอย่าเยอะเดี๋ยวมันจะหวาน อันนี้ก็ใส่ตั้งกระทะวอร์มกระทะใส่น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันผัด ไฟ ผมไม่ได้ใช้ไฟแรงนะครับเนี่ยผมจะไปเร่งเอาตอนท้ายหรอก พอประมาณนะครับเอาพอประมาณ หวังว่าทุกท่านคงจะไปทำตามกันได้นะครับไม่ได้ยาก เมนูนี้ผมปล่อยโชว์กระทะเนี่ยกระทะแตกจริงๆนะครับกระทะแตกเนี่ยเชฟกระทะแตกอายผมแล้วเนี่ย <laughs> แมวทำของผมหล่นนะครับอ่างลงมาทับป๊อกเดียวแตกเลย <laughs> ผมขี้เกียจใช้กระทะเหล็กครับเพราะกระทะเหล็กเนี่ยมันจะต้องผัดทุกวันถ้าไม่ผัดทุกวันนะครับมันจะเป็นสนิมนะครับ แล้วก็จะไปล้างไปอะไรมันไม่ได้แล้วกระทะนี่อย่างนึงครับพยายามอย่าล้างแฟบนะครับ <laughs> เนี่ยพวกกระทะเหล็กหล่อเนี่ยครับล้างแฟบ พยายามล้างน้ำมันนะครับแล้วก็แขวนไว้ไม่งั้นถ้าล้างแฟบมันจะดูดเอาไปอยู่ข้างในนะครับ เวลาเรามาต้มน้ำหรือว่ามันนั่นนะกลิ่นแฟบมันจะออกครับเวลาเราจะผัดจบเลยนะครับมันดูดกลิ่นนะครับจำไว้เลย พยายาม เนี่ยก็ใส่ของทุกอย่างลงไปผัดนะครับ อะไรหน้าอะไรหลังก็ลงก็ใส่เนื้อหมักลงไปนะครับเนื้อหมูก็ได้เนื้อไก่เนื้ออะไรได้หมดแล้วครับ จริงๆผมปกติผมไม่ค่อยผัดพวกนี้ผมไม่ค่อยชอบใส่พวกเนื้อสัตว์นะครับปกติจะผัดกินแต่ผักกับเราไม่ค่อยชอบกิน เนื้อสัตว์มากแต่ว่า อันนี้ ผัดโชว์นะครับก็ เป็นการสอนด้วยก็เผื่อ บางคนไม่กินผักยุ่งอีกก็ต้องใส่หมูใส่เนื้อก็ตามชอบนะครับ ก็เติมน้ำสักหน่อยถ้ามันแห้งไปก็ ใส่น้ำนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่เครื่องซอสผัดนะครับเดี๋ยวสักพักผมก็จะใส่ ลองไปทำดูนะครับอะไรก็ได้นะครับพวกผัดเนี่ยอะไรมารวมๆกันก็ได้บางทีของในตู้เย็นมันเหลือนะครับก็ ไม่รู้จะเข้าคู่กับอะไรก็ลองมาทำแบบนี้ดูนะครับทดลองทำดูผัดได้อร่อย บางทีของผมซื้อมาไม่แพงหรอกครับผมซื้อมาถูกๆแต่ว่านั่นแหละผมก็ทำหลายเมนูนะครับ มันเหลือนู่นเหลือนี่ก็เก็บมาใช้มารวมๆ ผัดกินเองนะครับไม่ได้แต่งจานแต่ง กะละมังอะไร <laughs> ผมเอาอร่อยเป็นหลักนะครับผม ไม่เอาความสวยนะครับ ความสวยกินไม่ได้ <laughs> ต้องเอาอร่อยอย่างเดียวนะครับ ก็ใส่ซอสผัดใส่อะไรลงไปนะครับอ๋อลืมไปครับลืมไปมีแป้งมันฮ่องกงด้วยนิดนึงนะครับหรือว่าแป้งมันธรรมดาก็ได้ใครไม่มีแป้งมันฮ่องกงก็ แต่แป้งมันฮ่องกงมันถุงละ20 บาทเองนะครับไม่ได้แพงมันใช้ได้นานมากเลยครับถุงเล็กๆก็จริงแต่ว่า มันไม่คืนตัวครับเวลาเราผัดแล้วเสร็จแล้วมันก็ จะไม่คืนตัวทำให้เรา อร่อยได้นานว่างั้นเถอะแต่ถ้าเป็นแป้งมันบ้านเราแป๊บเดียวนะครับมันก็จะเป็นน้ำใส เหมือนเดิมนะครับ สังเกตกินราดหน้าไหมล่ะตามกินตามร้าน ของถูกๆอ่ะ ถ้าเป็นของกินถูกๆเขาจะใส่แป้งมันธรรมดาแล้วก็แป๊บเดียวเรายังกินไม่ทันหมดชามมันก็น้ำ จะโจ๊กแหละมันไม่ข้นเหมือนตอนที่เขามายกมาตั้งนะครับ แต่แป้งมันฮ่องกงมันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ลองไปดูมันมีขายตามห้างครับก็ ลองไปหาซื้อดูนะครับเสร็จแล้วครับเมนู โม้เพลินไปหน่อยจบไปแล้วคลิป เนี่ยก็ตามนี้นะครับลองไปทำกินกันดูก็ได้ครับผมก็แค่สอนนะครับ ส่วนใครจะเชื่อจะฟังไม่ฟังก็ <laughs> อันนั้นแล้วแต่ ผมก็เป็นแนวทางครับผมแนะนำอะไรได้ผมเคยอยู่ร้านอาหารนะครับเคยเป็นเชฟ แต่ผมแขวนนวมมานานแล้วอันนี้ผมทำกินเฉยๆ ก็ ลองดู อะไรที่ผมทำก็เชื่อได้แหละครับถ้าไม่อร่อยผมไม่ลงทุนมานั่งขวัด กระทะให้เหนื่อยนะ <laughs> ก็ท้ายคลิปแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ หนุ่มหน้ามนบ้างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปถึงไม่กดผมก็มีกำลังใจอยู่เรื่อยแหละแต่ว่าขอความเมตตานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ